อยากเห็นงูคุณจังเลยครับ
อืม
มันฮารัสไปถึงขั้นบอกว่าให้ถอดกางเกงหรือว่าถอดเสื้อผ้าคือ
อืม ต่อต่อ อา
โบรู้สึกว่าเขาคิดว่าเราไม่ใช่คน
อืม
เหมือนเขาเม้นแบบนั้นเพราะเขาไม่รู้สึกว่าเราเป็นคนที่เท่ากัน
เพราะต่อให้ฉันปลอบใจตัวเองเก่งแค่ไหน ก็ไม่มีวันรักษาแผลใจนี้ได้เลย
สวัสดีค่ะ ชื่อโบโบนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ โบโบทำเพจชื่อว่าโบโบกวนจีนอยู่ค่ะ ก็คือเป็นเพจสอนภาษาจีน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีช่องด้วยช่อง YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับผม ครับ
ก็คือตั้งแต่เริ่มทำเพจมาอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจว่าคือโบเป็นโรคโรคหนึ่งน่าจะชื่อว่า พี ซี โอ เอส
พี ซี โอ เอส นะครับ
ที่คือโบเป็นตั้งแต่เด็กโบก็เลยจำชื่อไม่ค่อยได้แต่แม่พาไปหาหมอตลอด
อืมครับ
คือเรามีฮอร์โมนผู้ชายเยอะในตัวผู้หญิงนี่แหละ
ครับผมครับ
แล้วเสียงก็เลยเป็นแบบนี้มีขนเยอะอะไรอย่างเงี้ยมีหนวดด้วยก็อายอะค่ะตอนแรกก็คือไม่กล้าหรือว่าแม้แต่ตอนคลิปแรกๆเราก็พยายามดัดเสียงเริ่มมาก็กลัวแล้วว่าคนจะไม่ชอบแต่ว่าด้วยความรักการแสดงออกของเรามา
ครับผมครับ อืม
เราก็ยังทำอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม ครับ
ใช่ก็คืออยากให้มีคลิปสนุกๆเกี่ยวกับภาษาจีนก็คิดว่าคนน่าจะมองข้ามได้กับสิ่งที่เราแปลกกับสังคมนี้เพราะว่าเรารู้ตลอดเลยว่าพอเราอ้าปากพูดเมื่อไหร่คนก็จะหันกลับมามองแบบเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคือเป็นคำถามที่เจอมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
พอเราเริ่มทำปุ๊บก็เจอจริงๆพอคลิปไหนแบบคนดูเยอะหน่อยก็จะมาละแบบอยากเห็นงูคุณจังเลยครับ
อืม
คลิปหน้าถอดกางเกงเถอะเสียงใหญ่ขนาดนี้โครงหน้าคือผู้ชายชัดๆมึงเป็นตุ๊ดเหรอวะกูงงมาก
อืม
อะไรแบบนี้อันนี้ก็คือจะเจอบ่อยทำไมเสียงคล้ายผู้ชายคะเป็นกระเทยที่แปลกๆอะยังไงไม่รู้กระเทยถูกไหมแล้วก็มีคลิปหนึ่งที่โบแบบถ่ายถ้วยอนามัยที่ผู้หญิงใช้
อืม ครับ
เพื่อประจำเดือนเขาบอกว่าเอากระเทยมาขายของผู้หญิงงงว่ะ
อืม
ใช่ก็ประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็แบบจำได้ว่าเขาเขียนต่อว่ามึงอีกระเทยกูจะแจ้งอะไรประมาณเนี้ย
อื
แจ้งมึงก่อนเลย
ม
ใช่
อืม
คือเป็นแบบว่ามัน harass ไปถึงขั้นบอกว่า ให้ถอดกางเกงหรือว่าถอดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับผม
อย่างงี้คือกลัว mass เลยเปล่าครับ คือคลิปไหน mass ก็จะมีคนแบบนี้เข้ามา
คือตอนแรกอะกลัวความแมสเพราะว่า
อืม
พอแมสปุ๊บ มาละแบบคอมเมนต์แบบหยาบ
อืม
อืม
คายแล้วก็แทงใจเหมือนมาจี้จุดปมด้อยเรา
อือ ๆ ๆ อืม
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ได้แค่เพิ่งเป็นนะคะก็เอาจริงๆเราเป็นอย่างนี้มายี่สิบปีแล้วเราก็พยายามทำใจให้ชินกับที่เราเป็นแบบนี้ที่ไม่ไม่ปกติกับสังคมเนี้ยค่ะ
ครับผม อืม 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 ครับ
ก็แต่มันเวลาคนมาจี้ใจเราอะค่ะมันลึกๆแล้วเราอะรู้สึกอยู่ แล้วมันก็แบบหัวร้อนอะแบบ
อืม อา
มันก็โมโหอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบทำไมต้องพูดจาแบบอย่างนี้
อืม
คือ
ต่อ ต่ออา
โบรู้สึกว่าเขาคิดว่าเราไม่ใช่คน
อืม
เหมือนเขาเม้นแบบนั้นเพราะเขาไม่รู้สึกว่าเราเป็นคนที่เท่ากันถ้าเขาคิดว่าเราเป็นคนที่เท่ากันเขาก็ต้องไม่พูดจาแบบนั้น
อืม อย่างครั้งแรกครับที่ ที่ ที่โดนคำด่า อย่างเงี้ยครับ คุณโบโบตั้งรับยังไงครับ?
ตอนแรกคือคิดไม่ทันมั้งคะก็ไปเขียนตอบกลับ แต่
อืม
ก็มีน้องมีเพื่อนนี่แหละบอกว่า แต่เขารู้นะว่าเราเป็นใครอ่ะแบบต้องระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมครับ
หลังจากนั้นพอเห็นก็เลยคิดว่า กดสแปมกดลบไปดีกว่าให้ลืมไปว่าเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ใช่ก็
ครับ
เหมือนก็จัดการที่ตัวเราเองอ่ะเหมือนมันจัดการเขาไม่ได้
อื
อืม
อ ๆ ๆ ๆ
ใช่ซึ่งก็พยายามเหมือนที่เคยออกคลิปพูดเรื่องเป็นโรคเนี้ยขึ้นมา
อืม
ก็เหมือนอยากให้คนรู้ว่า บนโลกใบนี้มันมีโรคอย่างนี้อยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเราแบบ
อือๆๆ ๆ
เป็นกระเทยแล้วอยากจะแอป หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาจริงๆถ้าคิดว่าโบเป็นกระเทยโบก็ไม่ได้มีปัญหาแต่การที่มาพูดแบบว่ามึงอีกระเทยแปลว่าเขาด่า
อืมๆๆ ครับ อืมครับ
อย่างเงี้ย
ๆ ๆ
อา
อืม
มันไม่ได้ fact แล้ว มันเป็นมัน
ใช่มันไม่ใช่แฟกต์มันคือการแบบ
เนาะ ไม่ให้ไม่ให้เกียรติกันนะ
มันทั้งเหยียดเราแล้วก็เหยียดเพศอื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ค่ะ ก็คือรู้สึกว่าเริ่มจากเหมือนเราจัดการไม่ได้ก่อนก็รู้สึกว่าหัวร้อนง่ายหรือมีครั้งหนึ่งโบรู้ตัวเลยว่าจิตเราต้องไม่ปกติแล้วอะเหมือนเราเอามาคิดโบขับรถอยู่อย่างเงี้ยน้ำตาโบก็ไหล
อืม
ออกมาเองโดยแบบ ไม่มีเหตุผลนะคะ
อืม
ใช่ คือมันเหมือนคนมาลุมด่าเราอยู่ดีๆก็มีคนมาชี้หน้าด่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 า
อื
อะไรอย่างเงี้ยอืมด้วยคำพูดที่แบบหยาบคายมากเหมือนว่าทั้งชีวิตรวมกันเจอคนด่ามายังไม่เยอะเท่านี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม
ใช่เป็นประมาณนั้นแล้วก็ มีความคิดว่า เราแค่อยาก เล่าเรื่องวัฒนธรรมหรือว่าสอนภาษาจีนให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าเราทำคลิปดีนะแต่แบบมันมองข้ามไม่ได้เลยเหรอคือสิ่งแรกที่เห็นทำไมต้องแบบมาพูดว่าแบบอีกระเทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม พี่เชื่อ
ผมเข้าใจครับผมเข้าใจ
พี่เชื่อว่าน่าจะ พี่เชื่อว่าสิ่งที่เราทำ มันมีคุณค่าครับ มีคุณค่าครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็อยากบอกเขาว่าแบบ คนอื่นเขาก็เป็นคนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำไมแบบ
อือ
สมองเนี่ยพ่อแม่ให้มามันไม่ได้มีเอาไว้กั้นหูอ่ะ
อืม
มันก็เอามาใช้บ้าง
อือๆ
มันแบบ ความแบบสติอะไรอย่างเงี้ยมีสติหน่อยไม่ได้เหรอแค่แบบจะพิมพ์คอมเมนต์อะไรใครอะไรเงี้ยคือ
อืม
ตัวเองพิมพ์แบบแค่แป๊บเดียวพิมพ์แบบผิดๆถูกๆภาษาไทยด้วยซ้ำไม่ได้ใส่ใจเลยแต่ว่า
อืม
มันมาทำร้ายคนอื่นจนแบบเหมือนเราก็จำได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เอาจริงๆเราก็คิดว่าเราไม่อยากจำก็ได้แต่ว่า ใน คนเรามันบังคับไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็แบบก็ยังจำได้อีกคอมเมนต์เรื่องงูเนี่ยยังจำได้ทุกวัน
อืม
อืม
นี้เลยอ่ะเพราะตอนเขาพูดเขาเขียนเรานึกภาพตามว่าเขาเขียนอะไร
อืม
เหมือนแบบ เขาบอกว่าให้เอางูมาโชว์ให้ถอดกางเกงมันมันเป็นสิ่งที่แบบว่า มันฮาราสรุนแรงมากแบบ
อือๆๆๆๆ
แย่ค่ะเออแต่พอตอนเราออกวิดีโอมาบอกว่าเราเป็นโรคนะตั้งแต่เด็กมันก็ยังมีคนแบบเอาไปพูดต่อแบบเหมือนแชร์ว่าแบบมึงจะโกหกใครก็โกหกได้แบบ
อืม อืม
แต่กูดูออกอะไรเงี้ยซึ่งคนนี้เขาเป็นผู้หญิงด้วยโบเห็นเพราะว่า
โอ้ครับ
เหมือนคลิปมันโดนแชร์เยอะโบบางทีโบกดเช็คดูว่าคนแชร์เขาเขียนอะไรบน Facebook อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เขาเขาเป็นผู้หญิงด้วยเขาก็บอกว่าแบบกูดูออกนะอะไรอย่างเงี้ยมึงแบบตอแหลอะไรอย่างเงี้ยหลอกใครก็หลอกได้หลอกกูไม่ได้หรอกอะไรประมาณเนี้ยโอ้โหขนาดผู้หญิงด้วยกัน
อืม
ยังเป็นแบบมาตัดสินแล้วก็พูดจาแย่ๆกับคนที่เป็นผู้หญิงด้วยกันซึ่งเราแค่ไม่ได้เกิดมาเป็นเหมือนคุณนะเราก็รู้สึกแย่มากพอแล้ว
อืม อืม อืม
คือผมคิดว่าเขาผมก็โดนเหมือนกันเขาบอกว่าเป็น Public Figure ต้องรับคำวิจารณ์ได้นะ
อืม อืม
แต่เราวิจารณ์เขาไม่ได้เว้ย
อ้าว
สรุปว่าอ้าวเฮ้ย
ไม่เท่ากัน
<chuckles> ไม่เท่ากันนี่หว่าแล้วตกลงเราเป็นคนหรือเปล่าวะ
อืม
คือมันยุคใหม่แล้วอะมันไม่ใช่แบบเฮ้ยดารานักร้องหรือแบบเอ่อยูทูบเบอร์อะไรเป็นแบบ
อืม อืม
เขาก็คน <chuckles>
ใช่ๆๆ
แล้วพอเราแบบไปพูดหรือไป
อืม
พี ซี เขากลับอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
อือๆ
เป็นคนใจแคบ
โหคุณแบบ
อ
อะไรอย่างงี้
อะไรเนี่ยเอ้ยโหไม่รับฟังเลยอะไรอย่างเงี้ย
า
อืม
<chuckles>
เดี๋ยวมี backing track มาให้ศิลปินฟังนะคะ
ได้ครับ
นี่ถ้ามาเป็นบัลลาดนี่ยากเลยนะ
อืม
หลังจากแต่งเพลงมาหนึ่งชั่วโมงเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็เป็นไงบ้างครับแม็กครับ
ก็ตอนแต่งเราก็รู้แล้วว่าเป็นโจทย์ที่ยากเพราะว่า
อ่าฮะฮะ
เรื่องคอร์ดเรื่องตัวเพลงพี่จักใช่ไหมพี่จักนะพี่จักชวินน่าจะเป็นคนทำคือมันมีความหม่นมาก
อืมใช่ ใช่ฮะ
ซึ่งการที่จะยัดเมโลดี้ไทยเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องหาทางพี่
อืม ใช่เลยฮะแล้วก็รู้สึกว่าแบบกลัวว่าเพราะด้วยด้วยเรื่องมันก็ซีเรียสประมาณหนึ่งด้วยแล้วก็พอดนตรีแบบว่ายิ่ง
ใช่ใช่
deep ลงไปเนี่ยกลัวว่ามันจะแบบหม่นเกินไป
ใช่
ใช่ครับ
โอเคค่ะใครจะร้องก่อนดีค่ะ
เมื่อกี้ผมเป่ายิงฉุบชนะไปแล้ว
เมื่อกี้เราทำการเป่ายิงฉุบแล้วนะฮะน้องแม็กซ์ชนะนะครับเดี๋ยวผมต้องร้องก่อนใช่ไหมฮะ
ได้เลยครับพี่
โอเคครับ
โอเคค่ะ
คอนเซปต์นะครับก็เมื่อกี้อย่างตอนที่เราคุยกันเนาะผมก็รู้สึกว่าคืออย่างหนึ่งเลยที่เราเห็นชัดมากๆก็เลยก็คือคือคือคำว่าคือคำทำร้ายอะมันทิ่มแทงแม้ว่าต่อให้เราเข้าใจตัวเองเก่งขนาดไหนหรือว่าเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่อาจจะต้องเจอแต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังเจ็บอยู่ ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้ตรงไอ้ตรงจุดเนี้ยที่อยากจะมาขยายแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังอะครับว่าต่อให้เราปลอบใจตัวเองเก่งแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วอะแผลนั้นมันก็ไม่หายไปหรอก ใช่ครับ
ทุกถ้อยคำที่ทิ่มแทงที่เธอแค่อยากระบายมันได้ทำร้ายใจคนคนนี้มาแค่ไหน ทุกน้ำตาที่เสียไปทั้งที่ฉันก็เข้าใจแต่มันเกินรับความไร้เหตุผลนั้นเอาไว้ พ้นคำหยาบคายแล้วก็บอกว่าหายกันมองเหยียดอย่างฉันไม่ใช่คนเหมือนกันทั้งทั้งที่ฉันไม่เคยไปทำอะไรเธอ แค่ฉันไม่ได้เหมือนเธอแค่เธอดันไม่ชอบใจมันเลยเป็นฉันที่ต้องรับกรรมนั้นใช่ไหม และต่อให้ฉันปลอบใจตัวเองเก่งแค่ไหน ก็ไม่มีวันรักษาแผลใจนี้ได้เลย อยากให้เธอรับความเจ็บแบบนี้สักทีจังเลย จะได้เข้าใจสักที เพราะต่อให้ฉันปลอบใจตัวเองเก่งแค่ไหน ก็ไม่มีวันรักษาแผลใจนี้ได้เลย อยากให้เธอรู้ว่าใจคนเราไม่ต่างกันเลยว่าจะชื่ออีกเลย
ขอบคุณมากครับ อุ๊ย ก็มีภาษาจีนแบบจีนแดงด้วยนะครับเมื่อกี้นะฮะไม่แน่ใจว่าออกสำเนียงถูกหรือเปล่านะครับ
สำเนียงดีมากค่ะ
จริงไหมครับโอ้โหขอบคุณมากครับ
แปลแปลว่าอะไรพี่
แปลว่าฉันก็คนคนหนึ่ง
โห
ใช่ฮะ
เชด
กดดันไหมคะ
ฮะไม่เลยครับ
ไม่
ผมมาสนุกอย่างเดียวครับ
ตาต่อไปพี่แม็กเลย
ได้เลยครับ
เชิญแม็กเลยครับ
คอนเซปต์ผมคือ เอ่อเรื่องทุกเรื่องเนี่ยที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย มันไม่จำเป็นหรอกว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครคือเราเป็นของเราอย่างนี้เขาเป็นของเราอย่างนั้นเราเข้าใจกันและกันและทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือยอมรับในสิ่งที่เราเป็นแค่นั้น มีอยู่แค่นี้ครับ
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Uh, things gonna be alright. ฉันไม่แคร์ว่าเธอจะคิดอะไร รู้จะรักฉันไหม That's right, it's gonna be alright. Alright ฉันมีเรื่องจะเล่าให้เธอฟัง แต่ไม่รู้ว่าเธอจะพร้อมยัง เพราะมันเป็นเรื่องของความเท่าเทียมกัน ที่เธอไม่เคยให้ฉัน เคยพยายามตัดเสียงให้เธอฟัง แต่ฮอร์โมนของฉันนั้นมันไม่เชื่อฟัง และนี่คือสิ่งที่ฉันต้องเจออยู่ทุกวัน ตั้งแต่ได้รู้จักคำว่าหญิงชายโลกได้ทำให้ฉันต้องอับอาย กลายเป็นข้ออ้าง บังคับให้ฉันต้องน้ำตาไหล Yeah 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 It's gonna be alright. สร้างภูมิคุ้มกันและทำใจให้ชิน This war I ain't gonna win. ใครอยากจะดราม่าก็ด่าไป ไม่ได้มาเพื่อทำให้ใครเข้าใจ เพราะฉันรู้ตัวดีว่าฉันเป็นใคร ใครอยากจะดราม่าก็ด่าไป No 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 Yeah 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 Ah. No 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 Yeah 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 It's gonna be alright.
กลับบ้านผมโยโย่เย่เย่อย่างเดียวเลย
โอเคค่ะเชิญศิลปินยืน ให้คุณโบโบพูดถึงสองเพลงหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
อืม ก็ทั้งสองเพลงนะคะรู้สึกว่าเป็นสไตล์หรือว่าอารมณ์แบบก็ต่างกันมากเลย
ครับผม
อย่างเช่นของพี่ติ๊กก็จะเหมือนแบบ เหมือนมีเพื่อนคนหนึ่งที่เห็นเราร้องไห้แล้วก็แบบ
อืม
ร้องไห้ไปกับเราหรือว่าแบบพยายามเข้าใจเรา อย่างเงี้ยเหมือนแบบคุยกับเราแล้วก็บอกคนอื่นไปด้วยว่าคนคนนี้เสียใจอยู่
อืม อืมครับ
ร้องไห้อยู่
ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ใช่ แล้วก็ของ แม็กนะคะก็เหมือนแบบ มันเหมือนเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มาบอกว่าเฮ้ยลุกขึ้น แล้วก็ไปต่อแล้วก็พวกนั้นคือ
อืม อืม
กระจอก <laughs> อารมณ์แบบนี้มันเหมือนแบบมีเพื่อนสองแบบ
<laughs> เยอะ
นึกออกไหมคะแบบ
ไปเราสำเร็จแล้วแล้วปะกลับบ้านดีกว่า
เย้ เยี่ยมครับ
<laughs> เหมือนแบบถ้าให้พูดตรงๆก็คือเหมือนว่าเพื่อนทั้งสองคนที่เป็นแบบเนี้ย เราควรจะมีอยู่ในชีวิตเพื่อให้เราดำเนินต่อไปได้เพื่อนที่แบบฟังเราตอนเราร้องไห้ปลอบเรา
อืม
แล้วก็เพื่อนที่แบบพูดสะกิดใจเราให้เราแบบไม่ต้องไปสนใจคนข้างนอกมาก ก็คือคนที่เข้าใจเรารักเราเข้าใจเราก็คือโอเคอย่างนั้นนะคะ
อืม ครับผม ผมเนี่ยผมผมรู้สึกว่า สิ่งที่โบเจอครับ มันเป็นเรื่องหนึ่งที่คือผมเองมีเพื่อนหลายๆคนในวงการอะไรเงี้ยเนาะเจอเรื่องคล้ายๆกันเรื่องที่แบบว่าเราอยู่ในที่ที่หนึ่งที่คนเห็นเราเยอะแล้วอยู่ดีเขาก็ไม่ชอบเราด้วยด้วยไม่มีเหตุผลอะไรก็ตามอะโดยทั้งๆที่ยังไม่รู้จักหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้หัวใจของคนคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตแล้วก็เจอกับเรื่องแบบนี้มันรู้สึกว่ามันไม่ปกติหรอกที่จะต้องเจอดังนั้นผมรู้สึกว่าผมผมอยากเป็นกำลังใจให้ครับกับกับกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็จริงๆของผมก็เหมือนกับพี่ติ๊กเลยคือเรามีแก๊งของเราอยู่แล้วอะแต่ว่าบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเออวันนี้เราอาจจะไม่เหลือใครอะไรเงี้ยแต่ เหลือเราเองแน่นอนคือตัวเราเองคือเราสู้มานานแล้วเว้ยเราเราสู้มาจนถึงวันนี้ได้คือโคตรเก่งแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีกต่อไปเพราะว่า เรา เราเราก็ควรจะ happy
เนาะ
ใช่กับสิ่งที่เราแบบทำมาจนถึงณจุดนี้อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะดีต่อไปเรื่อยๆเราแข็งแกร่งกว่าเมื่อวานเสมอครับ
อืม
สำหรับเรื่องของคุณโบโบนะคะก็ชวนให้ตั้งคำถามเนาะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเราเองเนี่ยกำลังใช้ความรุนแรงกับคนอื่นโดยไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่านะความรุนแรงเนี่ยมันไม่ได้แค่ในเรื่องของร่างกายที่เราจะเป็นคนหุนหันพลันแล่นหรือทำร้ายคนอื่นนะคะมันหมายถึงการที่เราใช้คำพูดด้วยเนาะการใช้น้ำเสียงถ้อยคำหยาบคายการใช้คำพูดที่ดูถูกดูแคลนสิ่งเหล่านี้คือการที่เรากำลังสร้างความรุนแรงอยู่นะคะคนที่ถูกความรุนแรงคุกคามเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ปลอดภัยอาจจะส่งผลถึงความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ความเป็นตัวตนรวมทั้งสุขภาพจิตของเขาด้วยนะคะเราลองฝึก empathy กันดีไหมคะว่าแล้วถ้าเกิดว่ามีใครเนี่ยเขาใช้คำพูดแบบนี้กับเรานะเราโอเคไหมถ้าเกิดว่าตัวเราไม่โอเคนะเรา จะปรับปรุงในเรื่องของการใช้คำพูดของเรายังไงไม่ให้ไปสร้างความรุนแรงหรือสร้างผลกระทบทางใจกับใครนะคะแล้วสันติสุขก็น่าจะเกิดขึ้นนะเริ่มต้นจากตัวเราแล้วก็คนรอบข้างเราแล้วก็ความรุนแรงในสังคมนี้ก็จะค่อยๆลดลงได้นะคะ